อรุณสวัสดิ์เช้าวันที่สอง
เห็นไหมวิวภูเขาไฟฟูจิด้วยไม่ต้องเยอะ
เห็นภูเขาฟูจิ ไม่ต้องเยอะเนาะไม่ไหวแล้วเนี่ย
ทุกอย่าง20อันนี้เบาๆก่อนนะจ๊ะ นี่กลับมาอีกแล้วทุกคนรอบก่อนกินอะไรไปนะ อร่อย
อร่อย
อร่อยมาก
อรุณสวัสดิ์เช้าวันที่สองตื่นมาซักผ้าแต่เช้าเลยล่ะ
ใช่ค่ะ แดดกำลังดีก็เลย
อ่า
สักหน่อยสักหน่อย เห็นไหมวิวภูเขาไฟฟูจิด้วย
ว้าวเห็นภูเขาฟูจิ ชัดเลย
หนาวกำลังดี
เนาะ ทำอะไรคะน้องหญิงคะ
กำลังทำอาหารอยู่ค่ะคุณพี่ สวัสดีค่ะ กำลังทำอาหารให้กับครอบครัวนะคะ ไม่มีใครชวนคุยเลย <laughs> คุยคนเดียว
อุ้ยหั่นอะไรนั้น
เห็ดค่ะ ไมตาเกะ
ไม่ตะเกะ
น่าจะใช่นะที่แม่บอก ได้เวลา เนื้ออะไรจำไม่ได้ละ แต่ว่าแม่บอกว่าให้เปลี่ยนมีดค่ะ
อืม
นี่ห้องลับ โน่ โน่ ลองหั่นเปรียบเทียบกันดูอ่ะ โอ้เหนียว <laughs> ไม่เข้าเลย คุณผู้ชมคะ กดไดเรกมาได้เลยเนี่ย ในตะกร้าหนูไม่มีล้อเล่น
<laughs>
วันนี้จะผัดเป็นแกงพริกแกงใต้ใช่ไหมคะคุณแม่ พริกแกงใต้ แกงป่า เราจะมาทำอาหารไทย โอ้ อุ้ยอุ้ย อันนี้น้ำมันเราจะไม่ใส่เยอะนะคะ พรวด <laughs> นี่ประมาณนี้พอ และอันนี้เราก็ใส่กระเทียมลงไป ก็คือ ใครจะทำยังไงก็ได้นะคะ มีผักอะไรก็ใส่ไป <laughs> วัตถุดิบตรงนั้น รอกระเทียมสุก ต่อไป นี่กระเทียมเริ่มสุกก็ ใส่น้องหมู นี่ ทุกคนคะมีเรื่องจะบอกค่ะ เราต้องใส่พริกแกงก่อนที่จริงแล้วเราต้องใส่พริกแกงก่อนนะคะทุกคน เผ็ดมากไหมคะ เอาเผ็ดมากไหมคะ
อืม
แต่พริกแกงใต้เขาเผ็ดมากอยู่แล้วค่ะ ผัดรวมกันไปเลยไม่เป็นไรนะ เราทำกินเอง โอ้มีพ็อปด้วยค่ะ คุณผู้ชมคะ สรุปใส่พ็อปกันอยู่หมูไหม
เหม็นไหมละเริ่มมีกลิ่นเหม็นไหมละ
หมูไหม ขอบคุณค่ะ นี่สไตลิสต์ของเรานะคะ สไตลิสต์เราไปจัดการเอาพ็อปมาให้ใส่ด้วยค่ะคุณผู้ชม ใครจะทำตามก็ได้นะคะ แต่ว่าไม่ต้องทำดีกว่านะคะ ขอบคุณค่ะ นี่ผักที่เราหั่นเอาไว้นะคะ ก็ค่อยๆใส่ไปเลย โอ้ หือ
โอ้โห
เรียบร้อย สไตลิสต์ตากล้องหนีกันหมดแล้ว ว้าว
ว้าวผัดผัก ใส่อะไรบ้างครับ
เรามีห้องแห่งความลับนะคะทุกคน ป๊าบ นี่เราจะปรุงด้วย
ซีอิ๊วดำ
ซีอิ๊วดำให้เป็นสีสันนิดนึงไม่ต้องเยอะว้ายว้ายว้ายคุณแม่
ไม่ต้องเยอะเนาะ ไม่ต้องเยอะเนาะ ไม่ต้องเยอะเนาะ
ไม่ต้องเยอะ แหมคอนเทนต์วิ่งเข้าหา ผัดซีอิ๊วค่ะ ผัดซีอิ๊วพริกแกงใต้นะคะทุกคน เราจะเติมน้ำตาลนิดนึง
บอกคุณผู้ชมว่าใส่นิดเดียวเรา
นิดเดียวพอนะนิดเดียวพอ เนี่ยนิดนึงเป็นก้อนเลย
โอเคเราจะตัดในเรื่องของเกลือกับ ของเค็มออก คนกินตายคนคายรอดนะคะ
ไม่ไหวแล้วเนี่ย
ไม่ว่ากินผัดมาม่าดีกว่าว่ะ
เข้มขนาดนี้ไม่ไหวหรอก
ทุกคนคะ
ใส่เส้นมาม่าดีกว่า
เดี๋ยวเอา
เสริมค่ะ
เราจะทำเป็นผัดซีอิ๊วแทนนะคะโดยใช้เส้นมา
เป็นผัดขี้เมาค่ะ
ผัดขี้เมาแล้ว
เปลี่ยนเมนูนะคะคุณผู้ชม
ตอนแรกว่าจะกินอะไรนะผัดผักใช่ไหม
ใช่ค่ะว่าจะกินผัดผักแกงป่าขำๆนะคะ โอเคเมนูเปลี่ยน ไม่ใช่ไปไปมามานี่แหละแบบนี้แหละไปไปมามาสุดท้ายแล้วอร่อยมากเนาะ
ต้มอะไรเนี่ย
น้ำยังไม่เดือดเลย
นี่นะคะเราแก้สถานการณ์แก้เกมค่ะเรียกว่าแก้เกม
ว้าว
เราจะทำเป็นผัดซีอิ๊วไปเลยเส้นราเมงปะ ใช่ไหมคะ ทุกอย่างมีทางออกถ้าทางออกไม่มีก็ไปออกทางเข้า
โอ้น่ากินมาก
ใช่ ไงการแก้เกมของเรา ชิมแล้วอร่อยเฉยงงปะ เดี๋ยว
โอ้เป็นยากิโซบะไปเลย
กลายเป็นว่าเดี๋ยวเราใส่ไข่เข้าไปเพิ่มด้วยนะคะ ร้อนนะ
อ๋อ หม่ำหม่ำหม่ำ
เป็นไงอะ
เอ้าอร่อยเฉย
งงมากทุกคน อร่อยเฉย นี่แม่ทำซุปมิโซะมาให้ด้วย มาแล้วค่ะน้องค่ะ
ผัดซีอิ๊ว
เชื่ออันน่ะ รสชาติเป็นไงอ่ะมัน
อร่อยเฉยอ่ะ
อร่อยเฉยเลยเหรอ
เกลี้ยงแล้ว เกลี้ยงแล้วเกลี้ยงแล้วผ่าน กำลังถีบจักรยานไปซื้อของครับ
บ้านเมืองสวยมาก น่ารักมากเลยอ่ะ เนาะ เองนะ พวกเธอมาดู ร้านทุกอย่าง
อืม
20 70ประมาณไม่เกิน100ใช่ไหมไม่เกิน100
อ่ะ
บาทเขาเรียกว่าร้าน100 เยน ดูดิ เนี่ยทุกคนเขาก็จะมีของกระจุกกระจิกเล็กๆน่ารักแบบเนี้ยยาทาเล็บก็น่ารักแปรงกับฟองน้ำนิ่มมากคือแบบ ราคาก็ถูกนี่ ดิฉันมาแป๊บเดียว ขอโทษนะคะ
ตามสบายเลย
โอเค ไปจ่ายเงินกันดีกว่าค่ะ นี่นะคะ 5 โมงเย็นแล้วมืดขนาดนี้เลยเหรอ
<laughs>
เรามาที่ห้างนี้ทุกคน อิโตโยกาโด กำลังจะไปห้างดองกี้กันต่อค่ะ
สองที่
ตอนแรกว่าจะขี่จักรยาน สรุป จอดไว้ดีกว่า <laughs> ที่จอดจักรยานแบบว่า เต็มมากอันนี้นะคะเมือง ยามค่ำคืนของเขาเราอยู่บริเวณสถานี น่าจะมิโซโนกุจินะ ตอนนี้กำลังตามหาร้านที่เป็น tax free อยู่ บรรยากาศยามค่ำคืนนะคะ ชอบอ่ะ มาญี่ปุ่นก็ต้องซูชิโร่
เอาเลย เดินทาง ขนมไปกินผสมหน่อย
กลับมาที่เก่าเวลาเดิมโอ้ของใครนั่นไปแล้วไปแล้ว มาแล้วหนึ่ง อันนี้เบาๆก่อนนะจ๊ะ
ไม่ไกลจะหยิบ
ใช้ได้ไหมครับ
อร่อยมาก ญี่ปุ่นแท้
นี่สั่งคันนี้ไม่จอดที่นี่ไม่น่ากินนะ
ต้องเปิบมือเท่านั้น
ที่โน่นไง
อะไรนะ พรุ่งนี้มีรถยนต์ครับตั้งแต่เช้า
วันนี้จะโดนกี่จานมับ ซูชิ
อืม
ต้องกินมือเหมือนบ้านเราใช่ไหมคะที่ข้าวเหนียวต้องจกด้วยมือ
อืม
<laughs>
ต้องอย่างนี้ถึงสะใจ
จกด้วยมือมั่ง จิ้มอีก เด็กๆคะ เริ่มอิ่มยังคะ
พักผ่อนท้องแป๊บนึงจ้ะ
ถ้าคิดว่าเรากินแค่นี้ คุณคิดผิดค่ะ มันลงไปอยู่ในนั้นประมาณ20 กว่าจานแล้วค่ะ ทำคอสองชั้นสิ
ชาชูขึ้นมาให้
นี่ค่ะราเมงมิโซะ butter corn เราตามมาจากชินจังเนาะ
จ้า
น่ากินมาก
ที่ ฮิโรชิไม่ได้กิน แต่กลับมาบ้านสุดท้ายก็ได้เจอ
อย่างนั้นเหรอ
ฝีมือมิซาเอะ
อย่างนั้นเหรอ
มาลองกินดู
อ้าวมันเป็นยังไงฮะ
อร่อยมากเลย
ยังไม่ได้กิน รสชาติมันเป็นไง
ก็อร่อยดีอ่ะ
อ้าว
อืม
แค่นี้เลย
อืม อ้าวของหวานแล้วเหรอ
มาแล้วของหวานอิ่มแล้วค่ะอิ่มอย่างอื่นหมดแล้วอะช้อนมิรุเครป เหมือนเครปเค้กที่บ้านเราใช่ไหมคะ
อืม อร่อยมากเลยเนาะ
ยังกำลังจะกิน นมมัน ครีมไม่หวานมาก อร่อยกำลังดีเลย อันนี้คือ อะไรคะ
ชูไอซ์ครับเหมือนคล้ายๆชูครีม
ชูครีมแต่เป็นไส้ไอศครีมนี่ไหนมันเป็นยังไง
แต่ข้างในเป็นไอศกรีม อ่า
หม่ำ
คือ
อือหือ มันเป็นยังไงอะ
ถึงแล้วที่
แปลว่าอะไร
ถึงก็คือ
แปลให้ฟังด้วยดิ
อร่อยมากครับ
เหรอ
ไอติมกับขนมปังบ้านเรา
เนาะ ก็ขนมปังไอติมเนาะแต่อร่อยนะอร่อยเนาะ
อืม
ไม่หวานแหลมมาเรากินให้ นี่ทุกคน ที่เราตามหากันที่ประเทศไทยยากมากอันนี้เราซื้อมาเป็นสองสีสีม่วงกับสีเขียวอะค่ะ สีไหนอร่อยกว่า
ชอบองุ่น
อร่อยมาก นี่กลับมาอีกแล้วทุกคน รอบก่อนกินอะไรไปนะ เบอร์รี่กับโยเกิร์ตใช่ไหมคะ
ใช่เบอร์รี่โยเกิร์ต
รอบนี้อะแนะนำหน่อยค่ะ
อันนี้ซูเมจิเขียวบลูเบอร์รี่มันฝรั่ง
สีน้ำตาลนี้อะไรคะ
มันเทศ สีน้ำตาลนี่คาเฟ่ลาเต้ซูเมจิ
อ๋อกาแฟ
มังโก้มังโก้
มีมะม่วง
อืม
อันนี้อะไรคะ กล้วยกับ
สตรอเบอรี่กับกล้วยจ้ะ
สตรอเบอรี่กับกล้วย รอบก่อนเรากินเบอร์รี่กับโยเกิร์ต และอันบนนั้นอะไรบ้างนะคะริมเนี่ย
มันเทศแต่มันเทศมันเผา
มันเท ศ มันเผา มีกาแฟ อันนี้อะไรคะ
green smoothie ไม่รู้ผักเขียวอะไร
เป็นพวกผักๆอะค่ะ
ถ้าอยากเปลี่ยนอย่างอื่นก็ กล้วยสตอไหม
อะค่ะ
หยิบมาเลย
กล้วยสตอ
ไหนซื้ออะไรมาคะ
นี่กลับมาอีกแล้ว รอบก่อนเราซื้อเบอร์รี่กับโยเกิร์ตนะคะ แต่ตอนนี้รอบนี้เราซื้อสตรอเบอรี่ กล้วยแล้วก็สับปะรดค่ะ
อืม
เริ่มแรกนะคะ นี่ทุกคนดูนะสแกน
อืม แล้วก็ใส่
นี่นะคะใส่เข้าไป ปุ๊บ
แล้วก็กดปุ่ม start โอเค
นี่ เขาก็จะใส่น้ำ
ออกมาแล้ว
ตรงนี้เขาก็จะให้หยิบฝาอันนี้คือจำไว้นะทุกคนมูสึใช่ไหมคะแม่มูสึคือน้ำฝาน้ำอันนี้
ใช่
ก็เอามาปิด
สมูทตี้โอสโต เออ ไม่เอา
อ่ะเราเอง อร่อย
อร่อย
อร่อยมากรอบหน้าจะเป็นรสอะไร ปึ๊บ รอบหน้ามาลุ้นกันว่าเราจะกินรสอะไรนะคะ